โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม GTA 5 นะครับวันนี้เรามาเล่นกันใน mod Alien บุกโลกนะครับโดยที่เราจะเล่นเป็น Predator นี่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 พระเจ้า <laughs> Predator ไม่แข็งแกร่งเลยอะ นี่แน่นี่แน่แหม mod Predator นี่ก็ทำได้สวยงามจริงนะครับ ดูรอบๆดิ สุดยอดมาก นะฮะอ่ะเดี๋ยวขออาวุธให้ Predator ก่อนนะครับ ขออาวุธหน่อย มีแต่ปืนนะคือถ้าจะเอากรงเล็บไปสู้เนี่ยมันไม่ได้นะครับมันได้แค่นี้จริงๆ คือเราต้องมีอาวุธนะครับ มาอันดับแรกเราจะไป ถล่มเจ้า Alien นะฮะ โดยที่เราจะต้องหารถสักคันนึงก่อนละมาสักคันหนึ่งขอ สปะเอือรถชน ขอรถหนึ่งคันครับผมขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ให้ตายเถอะ ยืมรถหน่อยป้า มาลงมาเลย โอเคครับเราได้รถแล้วครับผม ไปกันเลย มาครับ Alien มาเลยฮะ ต้นไม้ครับเรียบร้อย <laughs> yamatum ของแท้นะครับ ต้องชนอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ชนนี่ไม่ใช่ของแท้นะครับ มาฮะ เราก็ไปเรื่อยๆเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วนี่ชนอันนี้ตั้งใจชนนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ข้างหน้าเรานี่เอง ได้ข่าวว่า Alien มาบุกโลกนะครับ แล้วถ้าทหารไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โหยิงกันเป็นพืชเลยฮะ ขอปรับเวลาให้มันเช้าสักหน่อยนี่ ค่อยชั่วมองเห็นหน่อย มาครับ Alien นะ Alien ต้องเอา sniper อุ้ยไม่โดน <laughs> นี่แน่ Alien เหรอ Alien ใช่ไหมจัดการยิงซะ ยิงซะโอ้ย มันเอาวะท่านผู้ชม มันเอาวะ เอานี่ไปกิน <laughs> เอามาครับโห Alien เพียบเลยฮะ ยิงไปโอ้โหยิงไม่โดน นี่แน่ ตูมตามไม่ไหววะ สู้ไม่ไหวครับ มาเลย ฮึบนี่ ฮึบ ฮึบอีกทีนึง นี่ไง เอานี่ไปกิน นี่แน่นี่แน่ นี่ กระทืบทีนึงครับ มาครับ Alien Alien มาเลยฮะเฮ้ย ไม่เป็นไรเกาะเรายังแน่นอยู่ เรายังไม่ตาย มาครับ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  Alien เหรอ Alien นี่กระทืบให้ โอ้ต้องขอทหารมาช่วยแล้วแหละ นะ กดผิด นี่รถชนไปเลยนี่รถชนไปเลย สู้ไม่ไหวว่ะมันเยอะจัด ถ้าตัวตัวนี่ไหวอยู่นะ มาดิ Alien นี่ไง นี่ <laughs> สู้กับ Alien ต้องมาโดนรถชนอีกนะครับ นี่เรามาช่วยชาวโลกแล้วเนี่ย โดนรถชนอีกเหรอ นี่แน่ นี่นี่ ต่อยครับต่อย นี่แน่นี่แน่เฮ้ย เราไม่ค่อยมีพลังอะไรเลยอะ เราจะสู้ Alien ไหวไหมนี่แน่ นี่แน่นี่นี่มาครับมาครับมันนะตอนนี้ <laughs> Alien ปะทะ Predator ครับ มา มาครับผม มาสิครับ นี่แน่นี่แน่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่นี่ ทำไมเราปรับให้ Alien ไม่มีอาวุธได้เปล่าวะ แม็ก Alien เดอะวันเต็ด hard mode นะ โอ้สุดยอดครับ มันยิงเราเพียบเลยฮะ ขอหลบก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าจอสั่นไปหมดแล้ว ให้ทหารตำรวจเขาสู้กันไปก่อนนะ รู้สึกว่า มันจะเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากนะฮะ Alien เยอะมากตอนนี้ frame rate ตกฮวบไหมครับ นี่ไง นี่ไง นี่ไงโห โอ้โหสุดยอด <laughs> มันยิงเราถึงตรงนี้เลยอะ นี่ไงนี่ไงยิงมัน ยิง กระสุนหมด ยิงครับโอ้โหไม่เป็นไรด้วย อะไรจะถึกขนาดนั้นโอ้ตอนนี้เครื่องบินกำลังบินนะ โดนสอยร่วงซะแล้วมั้งเนี่ย ผมว่าไม่นานคงร่วงครับ ร่วงแน่ๆ ผมว่าร่วงแน่ๆครับ ฮึบ เอือ ถ้าลงมาไม่เหมือนไม่ใช่ Predator แล้ว เราอุ๊ย เราต้องมีพลังว่ะถ้าไม่มีพลังนี่สู้เขาไม่ไหวครับ เอาพลังของใครดีอะ เอาไอรอนแมนแล้วกันนะครับ No armor just power มา มากูจะ มา นี่ไงนี่ไง มาเลยพวกมาเลย มา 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 นี่ไง ต้องมีพลังครับไม่งั้นสู้ Alien ไม่ไหวนะฮะ อ๋ออยู่ไหนวะ มาเลย Alien นี่ไงต่อยกระเด็นครับ นี่ไง เอาใหม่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  ไม่มีโอกาสได้ยืนแล้วครับมั่วตัวกันไปหมดเลยตอนนี้ นี่ต่อยกระเด็น อีกทีนึง สุดยอด โอเคตอนนี้ก็ ขออนุญาตปิด mod ไปก่อนนะครับ แม่มันจริงๆครับ mod นี้นะฮะยิงกันให้ แหลกให้เละกันไปหมดเลยนะครับ อันดับต่อไปผมขอเอาไอรอนแมนออกก่อน ถอดชุดเกราะจะได้วิ่งธรรมดา เยี่ยม เอารถขี่สักคันนี้เนี่ย ยืมรถขี่หน่อยพวก เดี๋ยวเราจะไปสู้ Alien แบบตัวต่อตัวกันบ้างนะครับดูซิว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่า <laughs> ติดในตัดไปฮะ เยี่ยมยอด นี่ชนไปหนึ่งที รู้สึกว่าผมจะขับรถชนบ่อยมากเลยนะ เอ้ยทำตัวอะไรยิงปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวเราไปดูสู้กับ Alien ตัวต่อตัวบ้างครับ โอเคตัด เอาละครับตอนนี้เราก็มาดู Predator สู้กับ Alien ตัวต่อตัวกันบ้างนะ <laughs> แต่ Alien คือมันเป็น คือในเกมเนี้ย Alien จริงๆมันเป็นแค่แบบว่า คนเขาเป็นแบบนักแสดง Alien มากกว่านะครับคือผมหาแบบ สแปมพวก attack มันได้แค่นี้แหละนะฮะก็กลายเป็นว่าเรามาสู้กันดีกว่ามาเดี๋ยว นั่นไง ตำรวจมาทีเดียววงแตกครับผม ตำรวจจะมาทำไม กำลังสู้อยู่เลยโอ้โหอะไรเนี่ย เสีย self เลยฮะตำรวจมาก่อนนะครับ Fast run fast swim fast jump มา อ้าวเกมเด้งเหรอทำไมค้างๆอย่างงี้ โอเคนึกว่าเกมค้าง เฮ้ยวิ่งไปไหนกันเนี่ย เฮ้ยมาตีกันก่อน <laughs> โอ้โหวิ่งหนีกันใหญ่เลย ยังไม่ทันจะตีกันเลยครับ <laughs> ไปไหน Alien โอ้โห มาครับ มา Alien มาครับ มาสิ เอายังไง นี่แน่ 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 สักทีครับ สงสัยต้องเอามาใหม่แล้วแหละ นี่ ต้องอย่างนี้ครับท่านผู้ชม มาครับ ตัวฮะ <laughs> Alien กลายเป็นชุด แบบเป็นคนใส่ชุด Alien หมดเลยนะฮะ แบบที่เป็นแบบ Alien เต็มตัวนี่มีน้อย นี่ไง มาดิ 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 มาสิครับ มา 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 มันต้องตีกันเป็นแก๊งว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว Predator มันสะกดว่าไงวะ The Predator มีตัว R ด้วยนะ The Predator โอเค เดี๋ยวเราเอาบอดี้การ์ดเรามาด้วยครับ The Predator เอากดผิด 1 2 3 มาแล้วบอดี้การ์ดมาแล้วนี่ ลุยมันเลย ลุยมันเลย ลุยมันเลยพวก นี่ Predator มาแล้วเว้ย เอ้ยสู้ดีวะ เฮ้ยช่วยกันหน่อย ไม่ช่วยกันเลยอ่ะ นี่ต่อยทีเดียว2คนเลยฮะ นี่มา มา Predator เอ้า Predator ล่วงไป1 <laughs> เอ้า อย่าบอกก็ล่วงอีกตัว นี่ไง มา มา นี่ เราต้องช่วยกันนะ มา อุ้ย ว้าว ว้าว ต่อยว้าว ต่อยว้าว นี่ไง Alien เหรอ Alien เหรอ มาครับ โอ้โห โดด โดด โดดไปไหน โดดไปไหน เราโดดโคตรไกลเลยครับ นี่ไง นี่ มา เฮ้ย อุ้ย หลบ 1 2 1 2 ซัดอีกดอกนึง เรียบร้อยเลย มาครับ Alien ใช่ไหม เดี๋ยวขอปรับภาพเป็นกลางวันก่อน มองไม่ค่อยชัดนะผม นี่ มา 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 นี่ เข้าเบ้าหน้าเลยฮะ นี่ไง ลูกตาแตก ถอดหมวกทำไมจ๊ะ ถอดหมวกทำไม นี่ซ้ำอีกที เอ้ย อะไรเนี่ย ยังไม่ตาย นี่ไง ซ้ำเข้าไป นี่ เออ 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 เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ โอ้โห เดี๋ยวได้นอนกอง เดี๋ยวได้นอนกอง นี่แน่ นี่ ลุมเลยฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า เท่านี้แหละมันมากแค่นี้แหละมันมากอีซ้ำอีกที ไม่ลุกแล้ว <laughs> ไม่ลุกแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่ทันสะใจเลยนะครับ Alien Alien อยู่ไหนวะ โมว่า Alien ครับต้องเลือกเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ attack มันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวมา เอาแล้วทำไม Alien เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว เกิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เดี๋ยวดูโมเดลที่เราเลือกก่อนฮะ ก็เลือกเป็นโมว่า Alien นี่หว่า สงสัยจะเกิดการผิดพลาดนะครับกลายเป็นอะไรมาเนี่ย อะไรมาเนี่ยฮิปเตอร์มาทำไมเนี่ยเราไปกด random มาหรือเปล่าแหวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋อต้องเป็น Attack Pack นี้เลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8เอามาเรื่อยๆฮะ มาครับนี่ Alien มาเพียบเลย เฮ้ย Predator เราจะตายหาแล้ว โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว <laughs> โอ้โหโดนรถทับฮะ ไปแล้ว Alien เอ้ย Predator ผมไปแล้วฮะ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรอะไร มาครับมาฮะ อ่อยอย่างเดียวตอนนี้นี่ นี่วิต่อยทีเดียว4หมัด <laughs> ต่อยทีเดียวนี่โดนสี่ตัวเลยครับผม อือหือ อือหืออือหือเดี๋ยวก่อนเด้เดี๋ยวได้ระเบิดพลัง มาครับมาครับมาฮะ โอ้โห มันเอามาท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ Predator วิ่งหนีนะครับ Predator บอกกูไม่อยู่แล้ว โอ้โห มาดิมา เราไม่มีพลังเลยอ่ะ มาครับมามาครับมา ต้องหาคนช่วยแล้วแหละ random บอดี้การ์ดมาเลยมา <laughs> มา random มา มาหรือยังโอ้ พอ random มาปุ๊บรถชนเลยฮะเอา The Hulk ก็มา <laughs> เฮ้ย ว่าไง The Hulk The Hulk อยู่ฝั่งใครวะ The Hulk อยู่ฝั่งใครเนี่ยไม่รู้ต่อยมั่วแล้ว ไม่รู้ต่อยมั่วแล้วต่อยมั่วแล้ว ชีเปลือยก็มาครับ โอ้โหชีเปลือยก็มานะฮะ ไม่เอาละขี้เกียจสู้ละสู้ไม่ไหวไม่ตายสักทีนะครับ งั้นก็ bye bye เพื่อน <laughs> bye bye เพื่อนเอานี่ไปกิน ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เอาชีเปลือยอยู่ฝั่งเราอะ โอ้ตอนนี้เต็มถนนไปหมดแล้วศัตรูเรา ต้องเจอ Predator แบบนี้นะฮะ เราก็มีบอดี้การ์ดอยู่3คนนะฮะ จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ ยิงเละเลยฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาดู mod Alien บุกโลกนะครับกับ Predator โดยที่ <laughs> Alien มันไปอยู่ในน้ำนะครับดูซิว่า Alien มันจะรอดหรือไม่รอดนะครับผม ระหว่างนี้ก็ ยิงไปครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Alien นี่มันรอดหรือเปล่า <laughs> มา Alien อยู่ในน้ำบ้างแล้วนะครับ ดูซิว่ามันจะรอดไหม ผมว่าไม่รอดนะ ดูแล้วไม่น่าจะรอดครับ ดำน้ำไป ตอนนี้ทหารกับตำรวจก็กำลังระดมกำลังนะครับเพื่อทำการยับยั้ง Alien นะฮะ มาแล้วครับ Alien เจอกันอยู่กี่ตัวแล้วครับเนี่ย มาว่ะเจอว่ะ จ๊ะเอ๋ตุบเขาให้ตับเขาให้นี่เอามันเอามัน เอามัน เอามันเฮ้ยไม่เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องใช้อาวุธครับ มา นี่ฮะ หนึ่งครับเรียบร้อยไปหนึ่งครับ จวงเขาให้จวงเขาให้ มา อ้าวมันสปอนมาไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าที่สปอนมานี่มันจะอยู่ข้างล่างนะฮะ นี่ไง มาครับ <laughs> สู้กันในน้ำมาตัวนี้ มาสิ มาเร็ว เร็ว เดี๋ยวจะออกไปเชือดมาเลยเชือดนะ เชือดใต้น้ำไม่ขึ้นเอา เชือดข้างบนก็ได้วะนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นะ Alien อยู่ในน้ำทำอะไรไม่ได้นะครับถือปืนก็ไม่ได้ เจอเรา จิ้มเขาให้ครับเรียบร้อยเลย มา นี่ <laughs> ครับ เราจะเป็นเขาเรียกอะไรย่องเบาย่องเบา ย่องเบาย่องเบา ย่องเบาย่องเบา กดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาครับมาครับ แทงครับ ใต้น้ำ รู้สึกว่าสู้ใต้น้ำนี่จะยากหน่อยนะครับมาเฮ้ยเอามันเอามันเอามัน สักตัวสักตัว นี่ นี่แน่ <laughs> นี่ เชือดใต้น้ำครับ เชือดใต้น้ำเชือดนะ เชือดเอาเชือดไม่โดนนี่ Alien ใช่ไหม มาบุกโลกผิดที่แล้ว Alien เอ๋ยมาทำไมใต้น้ำนะ <laughs> ยานนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมว่าเราต้องมีเรือว่ะ เอาเรือมาสักลำหนึ่งครับ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า เลือกอาวุธก่อน เลือกอาวุธแป๊บ ปับปับปับมาครับ อยู่ไหนหมด มา เลย ยิงมันยิงมัน ถ้าเกิด Alien มันสปอนอยู่ที่น้ำอยู่ตรงบริเวณน้ำนี่เราได้เปรียบนะเพราะว่า Alien มันจะทำอะไรเราไม่ได้เลย เพราะว่ามันถือปืนไม่ได้ไงเรื่องของเรื่องอ่ะ เนี่ยเราก็ยิงได้สบายเลยครับ ได้เปรียบได้เปรียบบอกแล้ว สุดยอดนะ แต่ถ้า Alien อยู่ตรงพื้นเมื่อไหร่เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเรา teleport ไปที่อื่นบ้างเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเรือรบนะครับซึ่งไม่มีทหารเลยนะฮะไม่รู้ทหารไปไหนหมด Alien ยิงผม <laughs> มันจะยิงอะไรกันขนาดนั้น โอ้ยอย่างนี้ต้อง Quantum Break ครับผม Quantum Break ครับ Quantum Break Force นะผมทูแล้วทูแล้ว กดผิดกดผิดออกเลย มาบังอาจยิง Predator ต้องโดนนี่สวบเขาให้ กรงเล็บพิฆาตนี่ เอานี่ไปกินนะ กรงเล็บพิฆาตนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ มาครับเจอ Quantum Break ไปหน่อยน้อง วิ่งชนเลยนี่วิ่งชน แค่วิ่งชนก็ตายห่าแล้วนะครับ นี่ไงจวกเดียว จวกเดียว อ๋อ ไหนอยู่ไหนใครยิงกูวะ เอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน จัดให้หนึ่งดอก ไปนะครับ นี่ลงจากเรือไปเลย ไปลงจากเรือไป นี่แน่ โอ้ยิงเฉียวมานิดนึง เอานี่ไปกินลอยไปเลย <laughs> จมน้ำครับ โอ้รู้สึกว่าตำรวจทหารจะนานมามากเลยนะครับ มันจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็หายไปแล้วนะโอ้โหมันดูมันยิงเรา ดูมันยิงเรา โอ้โห ยิงไม่ให้เกียรติ Predator เลย <laughs> Predator ที่วิ่งหลบเลยนะครับ มาเดี๋ยว Predator ยิงอากาศกลาดใส่เลยครับ นี่ เราดูแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งบ้างดีกว่ามา ไม่ใช่ B ดีกด V นี่ครับ Predator มุมมองบุคคลที่หนึ่งฮะ กาดอาก้าใส่เลยครับ สุดยอด นึกถึงหนังเรื่อง Predator เลย นะ ว่าแล้วเดี๋ยวไปดูอีกสักรอบดีกว่า มาครับมาครับมา โอ้โหยิงใส่เราขนาดนี้ มาดิมาดิ มาครับหัวแตกครับหัวแตก ปืนโคตรดีดเลยอาก้า เอาปืนใหม่บ้าง เอาปืนมาเฟียดีกว่านี่ มาเลย ยิงแบบมาเฟียครับ นี่โอ้ย ตำรวจทหารนี่ไม่มาสักทีครับ ยิงไปอยู่บนเรือนี่แหละมายิงกลาดเข้าไปยิงกลาดเข้าไปโอ้โหไม่ตาย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะเอาลำนี้ไปยิงมันเลยดีกว่า เชื่อว่ามันยังไม่คงยังไม่ยิงเราก่อนนะ คงยังไม่ยิงเราก่อนนะ ครับ เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกิน <laughs> เอ๊ะตายห่าเลย โถ่เอานี่ไปเอานี่ไปเอากระสุนไปกินไอ้พวก Alien ครับ Alien ต้องเจอกระสุนนะ ตายตาย ตายให้หมด <laughs> เกิดมาเพื่อฆ่า Alien นะ Predator บอกว่างี้นะ เอาของใหญ่ไปกินมั่ง นี่ เอานี่ไป กระสุนหน่อย อยากรู้ว่าถ้ายิงใส่นี่จะระเบิดไหมเนี่ย โหระเบิดนะแรงด้วย เอานี่ไปไอ้น้อง bye bye ปับปะปับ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 ปับปับปับปั๊มโอ้โห อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว นี่แน่ยังไม่ได้โหลดกระสุนขอถีบสักหน่อยแล้วก็ถีบสักตัวหนึ่ง รอโหลดกระสุนแป๊บนะ ว่าไง Alien หันมา แทบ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 ตุ่ม โอ้โหดมากอลังการบอกเลย เฮ้ยหลบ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 กระสุนหลบกระสุน มันยิงเราได้ว่ะท่านผู้ชม เอานี้ไปน้อง นี่ฮะ วิ่งไปรอดูฉากเลย ว่าไงเพื่อน <laughs> มันยิงเราได้วะ อ๋อจะ ผ่านไปไหนนะ <laughs> ยิงว่าวไปหน่อยครับ มาดิมาดิ มาดิ <laughs> มาดิ เดี๋ยวเอาระเบิดไปกิน เอานี่ไปกิน ตู้ตุ๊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 ไปแล้วฮะไปแล้วลูกระเบิดไปแล้วฮะ ลูกระเบิดไปแล้วโดนอะไรตูมก็ให้ <laughs> กระเด็นเซนซ่านะครับงานนี้ ไอตัวนี้ต้องโดนด้วย ไปแล้วระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้วครับ โดนไหมฮะโดนไข่ครับปุก <laughs> ระเบิดติดไข่นะครับ ตัวนี้ต้องโดนบ้าง นี่แน่ โอ้ยสูงไปเปล่าวะ สูงไปหรือเปล่าฮะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเล็งองศามาสูงเกินนะครับ ดูสิว่าจะระเบิดกลางอากาศ กระเด็นกันเลยทีเดียว นี่แน่ จวกไส้อีกหนึ่งที เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนนี้บ้าง flare gun flare gun พัว ไม่ได้ว่ะปืนนี้ไม่ได้จริงๆครับ เอาเป็นปืนกระสุนช้าๆนี่เอาแบบนี้บ้าง ว่าไงลูกพี่ พับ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 โอ้โหเอ้ยยิงพลุใส่เลย โอ้โหดูท่าระเบิดนะ <laughs> Alien ตายเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีพี่ จะยิงตัวข้างหลัง นี่ไง ไปแล้ว ปังเขาให้ สุดยอด เอาผู้ไปกินไอ้น้อง นี่ มาครับลุยฮะ สู้กันในทุกที่ครับผมทุกที่ทุกเวลากันเลยทีเดียว โหตำรวจนี่ก็มาช้าจังเลยเนี่ยยิงซะเลยเนี่ย ไหนจะบินไปไหน จะบินไปไหนครับ เอานี่ไปกินนะครับตุ๊ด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 ไม่โดน บินไวเกินไปละ มา Alien ใช่ไหม Alien ใช่ไหม ยิงอยู่ไหนวะ มันสปอนมาไม่หยุดเลยนะครับ แต่ก็ยิงไม่หยุดเหมือนกันนะ กระสุนเราเยอะ ยอด โอเค ขอปิด mod ก่อนแล้วกัน โอ้โห ยิงกันมาจริงๆครับ mod นี้นะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ mod Predator แล้วก็ mod Alien เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ลืมนะ <laughs> ถ้าไม่ลืมก็จะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยว Predator จะต้องกลับไปยังดาวของ Predator นะ เพราะว่า Predator มาทำภารกิจกำจัด Alien นะครับผม ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ถือของดีๆหน่อย เอามือนี่แหละ เดี๋ยว Predator ถืออาวุธ Minecraft <laughs> ยังไงอ่ะ Predator ถืออาวุธ Minecraft นะฮะ มีปัญหาไหมพวก หรืออยากจะมีปัญหา <laughs> อย่างเท่บอกเลยฮะ Predator ถืออาวุธ Minecraft นะครับ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ลากันด้วยภาพกีฬามันๆ Predator กลับบ้านก่อนนะฮะ มาดูซิ Predator จะกลับบ้านยังไงครับ ดูซิ Predator จะกลับบ้านยังไง ไปแล้วไปแล้วครับ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again.
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอม กดตรงนี้ได้เลย